เฮ็ดหยังจ้า
เซ็ตฝุ่นค่ะ
ป๊าดเศษฝุ่นนี่เหยียบขึ้นมันสิบ่ล้มบ่
บ่ค่ะบ่ล่มค่ะ
มาสร้างว่าแท้ป๊าดมีฮอดอุปกรณ์เช็ดฟงเช็ดฝุ่นมาเลิศแท้คะมาเฮ็ดงานโดนแล้วบ่จ้า
ได้สิบมื้อนี้ค่ะ
อ๋อได้10มื้อ
จ้าเพิ่งเข้ามา
ป๊าดแม่บ้านคือแต่งตัวสวยแท้อ่าเสร็จไป ขึ้นได้อยู่ติ
จ้าได้อยู่ค่ะ
ป๊าด อันนี้เอามาแต่ไสมาแต่เรือนติอันนั้นอันเหยียบนี่
ของสร้างข้างหน้าค่ะ ของของร้านนี่ล่ะค่ะ
อ๋อของร้านป๊าดเพิ่นทำความสะอาดเพิ่นเลิศแท้มึงเพิ่นทำความสะอาดแต่กี้เฮ็ดงานอยู่ไสจ้า
แต่กี้เฮ็ดอยู่โรงแรมค่ะ
โรงแรมอยู่ไส
แม่บ้านโรงแรมเบอร์ลัดดา
เลอลดาที่ไหนอะ
เบอร์ลัดดาตรงริมโขงน่ะค่ะ
อ๋อ
แถวแถวนัดพบเลยนัดพบไปหน่อยนึง
แถวนัดพบใช่ไหม
จ้า
ราคาที่พักเท่าไหร่อะคะ
เริ่มต้นสองพันสี่
ป๊าดนอนบ่ได้ดอก2,400
จ้าวิวแม่น้ำโขงทุกห้องเลย
วิวแม่น้ำโขงทุกห้อง อันนี้บทสัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ
เอาคือที่ออกออกโดนแล้วบ่
ออกได้สี่เดือนค่ะ มันบ่มีคนเบิ่งคนน้อย
ไป อ๋อ มีลูกน้อย
จ้า
ก็เลยออก
แม่นค่ะ
มื้อนี้ผู้ใดมึงมื้อนี้
จ้า จ้าเขาเจ้าเลี้ยงแม่นค่ะ
จ้างก็เลยมาเฮ็ดงานอยู่นี่ อ๋อ
ก็เลยได้มาเฮ็ดอยู่นี่
อ้าวเขาบ่บ่ได้กลับไปหม้องเก่าบ่หรือว่าเขามันเข้ากะ
เพิ่นอันนี้แล้วค่ะ เพิ่นได้คนใหม่แล้ว
เพิ่นได้คนก็เลยบ่ได้รับ
จ้า
อืม
ก็เลยได้มาอยู่นี่
โอเคค่ะ
ค่ะ
จบบทสัมภาษณ์แม่บ้านค่ะ คือดิฉันสั่ง LINE MAN นะคะ ดิฉันสั่ง LINE MAN มากินค่ะ แสนอร่อยอะค่ะ สามแก้วค่ะ สามแก้วแสนอร่อยนะคะอุ๊ยฉันก็รู้สึกว่าฉันสวยขึ้นค่ะเธอรู้ว่าฉันไปทำอะไรมา เธอรู้หรือเปล่าทำไมฉันสวยขึ้นฉันบอกให้เธอทักฉันแต่ก็ไม่ทัก
สวยขึ้นมาก
ฉันไปทำฟันมา
ๆเลยคุณหญิงสวยมากเลย แล้วก็เป็นคนใจดีมากเลยนะคะ สวยและใจดี ใช่ สวยแล้วก็ใจดี เพราะว่าได้กิน
เพราะว่าฟรีฟรี
ฟรี ใช่
ไม่ใช่ของฟรีค่ะ ใช้คะแนนลดค่ะ
อันนี้ไม่ได้ตอแหลนะคะ แต่ว่าก็ของฟรีนั่นแหละค่ะ ที่ชมน่ะ
เออแล้วมา
อันไหนหวานร้อยวะ พี่สมหญิงอ๋อนี่ไงห้าสิบของอาตี้
ไปเอิญแล้วมา
อันเยติเอิญแล้วมาเอลี่
ชื่อหยังเกาะ
ลี่จ้ะพี่มาริเอาไปแต่บอกว่า
มา นี่นะจ๊ะ สินค้าสมนาคุณสำหรับต้อนรับการเข้างานใหม่นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดินหนามาอย่าเพิ่งออกเด้อ
บ่ออก
ใส่แป้งอีหยังขนาดเหงื่อออกยังแจมขนาดนี้
ข่อยบังคับเราไหวอยู่ห้ามออกระวังสิละ
บ่จักซื้อแป้ง
เจ้าบาท
อันอันนั้นค่ะ QF สีม่วง
อุ๊ย โฆษณาต้องเข้าคือเพลสีม่วงรองพื้นอะไร
รองพื้น BB สีม่วง
ของคิวเพชรหมดเลยเหรอ
โอ้ซื้ออันซื้อในเซเว่น
อ๋อบีบีสีม่วงในเซเว่น อ๋อ แล้วก็ใส่ของคิวเพชรป๊าด
เลิศ
เหงื่อเราออกนะนี่แต่ว่าหนาเราบนลบเลยนะคะ ไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ